สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป ห้า อาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องของภาษาถิ่นค่ะ นักเรียนดูนะคะ อันนี้เป็นตารางการเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษากลางที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ภาษาถิ่นนะคะ ถูกแบ่งเป็นภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และภาษาถิ่นใต้ค่ะ นักเรียนลองดูบทร้อยกรองก่อนนะคะ ภาษาถิ่นบอกความเป็นไทย เบิ่งพ่อ รวมทั้งแล แปลว่าดู ลอยจังฮู้ ลำแต๊ ว่าภาษาถิ่น ใช้แทนคำ อร่อยเหลือ เมื่อได้กิน จะได้ยินแซ่บอีหลีที่บ้านเฮา ไปภาคใดเรียนรู้คำใช้ถูกต้อง แม้ไม่คล่องเพียงเข้าใจความหมายเขา ภาษาถิ่นบอกความตามลำเนา บรรพบุรุษเราใช้มาแต่ช้านานนะคะ สังเกตดูคำที่มีสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีแดง และสีเขียวนะคะ ล้วนเป็นภาษาถิ่นนะคะ มาดูนะคะคำว่าพ่อเบิ่งแลนะคะ หมายถึงคำว่าดูในภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ลำแต้ แซบอีหลี ลอยจังหู้ อร่อยนะคะ ในภาษาไทยมาตรฐาน เฮา เฮา เรา เรานะคะ ภาษาไทยมาตรฐานค่ะ ต่อมานะคะ มาดูความหมายค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะ เริ่มจากภาษาไทยมาตรฐานก่อนนะคะ คือภาษาไทยที่ถือเป็นเกณฑ์ในการสื่อสารและยอมรับทั่วกัน ซึ่งประเทศไทยได้กำหนดให้ใช้ภาษาไทยสำเนียงคนกรุงเทพเป็นภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษาทางการนะคะ ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวัน เฉพาะถิ่น เฉพาะภาค ซึ่งแบ่งตามลักษณะภูมิภาคใหญ่ๆ ได้สามภาษาคือ ภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และภาษาถิ่นใต้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือแผนผังนะคะ ภาษาถิ่นนะคะ ตัวอย่างนะคะ ละอ่อน ดอกจุมป้า รถถีบนะคะ เป็นภาษาถิ่นเหนือนะคะ ตัวอย่างภาษาถิ่นอีสานนะคะ บักโม แตงโม แมงกะปี้ แมงปอ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะ คุณตาคุณยาย ภาษาถิ่นใต้นะคะ เรียน ทุเรียน แมงพี ผีเสื้อ ชั้น ปิ่นโตนะคะ นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างการเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นนะคะ ดูที่บุคคลก่อนนะคะ บุคคลนะคะ ผู้หญิงนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานเรียกว่าผู้หญิง ภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าแม่ยิง ภาษาถิ่นอีสาน แม่ยิง ภาษาถิ่นใต้หญิงนะคะ ผู้ชาย ป้อชะ ป้อจาย ภาษาถิ่นอีสาน พ่อทราย ภาษาถิ่นใต้ ชายนะคะ ดูในหมวดของพืชผักค่ะ พริกนะคะ เป็นภาษาไทยมาตรฐาน พริก ภาษาถิ่นเหนือ บักพริก เป็นภาษาถิ่นอีสาน ดีปรี ภาษาถิ่นใต้ค่ะ ข้าวโพด ภาษาไทยมาตรฐาน ข้าวสาลี ภาษาถิ่นเหนือ ข้าวโพด ภาษาถิ่นอีสาน คง ภาษาถิ่นใต้ค่ะ มาดูในหมวดของผลไม้ค่ะ สับปะรดนะคะ บาคานัท ภาษาถิ่นเหนือ บักนัด ภาษาถิ่นอีสาน ยานัด ภาษาถิ่นใต้ค่ะ น้อยหน่า ภาษาไทยมาตรฐาน บะน้อยแน่ ภาษาถิ่นเหนือ บักเขียบ ภาษาถิ่นอีสาน หน่อยนา ภาษาถิ่นใต้ค่ะ ต่อมานะคะ ดูหมวดดอกไม้นะคะ ปีบ เป็นภาษาไทยมาตรฐานค่ะ กาสะลอง ภาษาถิ่นเหนือ กางของ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาใต้ก็คือปีบนะคะ บานไม่รู้โรย ภาษาไทยมาตรฐาน ตะลอม ภาษาถิ่นเหนือ สามปีบ่เหี่ยว ภาษาถิ่นอีสาน กุนหยี ภาษาถิ่นใต้ มาดูในหมวดของเครื่องใช้บ้างนะคะ กระจก ภาษาถิ่นเหนือแว่น ภาษาถิ่นอีสาน แวน ภาษาถิ่นใต้ จกค่ะ ทัพพี ปาร์ค ภาษาถิ่นเหนือ สารพี ภาษาถิ่นอีสาน หวัก ภาษาถิ่นใต้ ต่อมานะคะ ดูคำกริยาบ้างนะคะ วิ่ง ล่น ภาษาถิ่นเหนือ แลน ภาษาถิ่นอีสาน แล่น ภาษาถิ่นใต้ โกหกนะคะ ภาษาไทยมาตรฐาน ขี้จุ ภาษาถิ่นเหนือ ขี้ตั๋ว ภาษาถิ่นอีสาน ขี้ฮอก ภาษาถิ่นใต้ค่ะ พูด ภาษาไทยมาตรฐาน อู้ ภาษาถิ่นเหนือ ว่าว ภาษาถิ่นอีสาน แรง ภาษาถิ่นใต้นะคะ หมวดของรสชาติ อร่อยนะคะ ภาษาถิ่น เอ่อ ภาษาไทยมาตรฐาน ลำ ภาษาถิ่นเหนือ แซ่บ ภาษาถิ่นอีสาน ลอย ภาษาถิ่นใต้ เปรี้ยวนะคะ ภาษาไทยมาตรฐาน ส้ม ภาษาถิ่นเหนือ สม ภาษาถิ่นอีสาน เปรี้ยว ภาษาถิ่นใต้ค่ะ อ่านักเรียนดูนะคะ สรุปความรู้ในเรื่องของภาษาถิ่นนะคะ ภาษาถิ่นใช้สื่อสารเฉพาะท้องถิ่น ซึ่งมีความแตกต่างกันในด้านเสียง ภาภาษาถิ่นเหนือ เสียงของคำจะลากยาวช้าๆ ฟังแล้วอ่อนหวานไพเราะค่ะ ภาษาถิ่นอีสานออกเสียงค่อนข้างเร็ว หนักแน่น คำส่วนใหญ่มักจะมีเสียงสูง ภาษาถิ่นใต้ใช้คำสั้นๆ ออกเสียงห้วนและเร็วค่ะ คุณครูอาจจะออกเสียงไม่เหมือนกับสำเนียงของภาษาถิ่นจริงๆนะคะ เพราะว่าคุณครูก็ออกเสียงภาษาถิ่นอย่างเช่นถิ่นอีสานถิ่นใต้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ให้นักเรียนหลังจากนักเรียนดูสรุปความรู้แล้วนะคะ เราจะมีเรื่องของแบบทดสอบค่ะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ ลงในสมุดนะคะ ลอกแบบทดสอบลงในสมุดนะคะ เริ่มจากหน้าแรกเป็นเรื่องของภาษาถิ่นเหนือค่ะ มีทั้งหมดแปดข้อนะคะ ภาษาถิ่นอีสานนะคะ มีหกข้อค่ะ และภาษาถิ่นใต้นะคะ มีทั้งหมดห้า หกข้อค่ะ มีทั้งหมดหกข้อนะคะ ภาษาถิ่นใต้ ให้นักเรียนลอกโจทย์และทำลงในสมุดนะคะ